วันนี้มีการอัปเดตเวอร์ชั่นของเป๋าตังอ่าหลายคนใช้นะคะสำหรับโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่ง เรารักกันเราชนะเนาะรวมทั้งใช้ลงทะเบียนรับวัคซีน จะเห็นว่าจะมีการให้อัปเดต พออัพแล้วเนี่ยคุณสังเกตหรือเปล่าว่าเขาให้ติ๊กอะไรใหม่เออติ๊กยอมรับข้อตกลงใหม่ วันนี้มีประเด็นเกิดขึ้นนะฮะจากทางเพจผู้บริโภคเนี่ยเขาออกมาเตือนว่าคุณอ่านละเอียดดีหรือยังก่อนติ๊กรู้หรือเปล่าว่าเขาให้คุณยอมรับกฎอะไรบ้างเออมีสามข้อด้วยกันนะฮะมาดูกันว่าหลายคนเนี่ยเผลอติ๊กไปแล้วหรือเปล่าโอ้ก็เผลอติ๊กไปแล้ววันนี้นะฮะข้อแรกนะเขาบอกว่าเอาไว้แจ้งข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆจากกลุ่มธุรกิจในเครือของการเงินแล้วก็เครือของธนาคาร เออสอง ใช้สำหรับธุรกิจวิเคราะห์ข้อมูลส่วนบุคคลของธนาคารของกลุ่มธุรกิจในเครือเอาอีกแล้วในเครือเนี่ยบริษัทไหนบ้างนะ สามอันนี้ใช้สำหรับยืนยันตัวตนกรณีที่เป็นข้อมูลเปราะบางอย่างเช่นเชื้อชาติศาสนาอะไรแบบนี้นะคะ ไอ้สองสามข้อสุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคล แต่สองข้อแรกเนี่ยแหละคุณเออทางเพจเขาก็เลยแนะนำว่าถ้าเราไม่ได้ยินยอมทั้งสามข้อเนี่ยเราจะเข้าใช้แอปไม่ได้แต่เขาก็แนะนำว่าสองข้อแรกเนี่ยเราอาจจะไม่ติ๊กยินยอมก็ได้อันนั้นน่าจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยสำหรับข้อมูลของเรามากที่สุดเนาะเพราะหลายคนก็ออกมากังวลกันว่าเอ๊ะเขาจะเอาข้อมูลของเราไปทำอะไรหลังจากนี้หรือเปล่านะคะอ่านี่ทางทางรัฐบาลก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงยังไงนะคะสำหรับเรื่องนี้แต่ว่าวันนี้เป็นประเด็นที่มีคนพูดถึงกันเยอะมากๆสำหรับเป๋าตังเวอร์ชั่นใหม่
กักตัวไม่กักใจ สู้โควิดไปด้วยกัน